เที่ยวตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่ารอทานก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ชามละ20 บาทเจ้านี้ย่าจะมากินบ่อยมากเลย เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวย่าจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะชามละ20 บาท ชามละ20 บาท มีเสียงเรือด้วยนะคะ ก็จะมีเรือตรงนี้อยู่ติดคลองเลยอะค่ะ อยู่ติดคลอง ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ร้านยำ ไม่รู้มีมะม่วงหาวมะนาวโหมีหรือเปล่าย่าอยากกิน นี่คือเหมือนเป็นคลอง เขาก็เอาเรือมาเป็นของชาวบ้านแถวนี้หมดเลย
มีนะไม่คิดนะมีนะ นะจ๊ะ หวานนี่นะจ๊ะแกงหวานเทียมดองค่ะ
ของดองมีผักสด ฝรั่งไส้สีชมพู
จ้า
เราซื้อของเชื่อมกัน
30 30ป้าหนิงใส่ของน้องเขานะน้องผู้ชายนะ
30
สแกนเลย
บรรยากาศทั่วๆไป ด้านนอกก็มีนะคะ ผักผลไม้ อันนี้ถุงเท่าไหร่คะถุงเล็ก20มะม่วงหาวมะนาวโฮ เอาให้ถุงหนึ่งเอาให้ถุงหนึ่ง
อธิษฐานพร้อมกัน
อันแดงๆหน่อย
อธิษฐานว่าขอ
อันนี้ก็ได้ อ่า
ทุกขอให้
อ่า มีเศษไหม
มีเหรียญนะ มีแต่เหรียญ
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้อะไรคะมะนาว
ส้มโชกุนค่ะ
อ๋อส้มโชกุนลูกเบลเลอร์เลย ด้านในคือทำสังฆทานแล้วก็สะเดาะเคราะห์นอนในโลงศพนะคะด้านในนู้นเลย ด้านในนู้นเลย
ให้หลานไม่เอาไม่ตัง
สองข้างทางวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะของขายเยอะ นี่คือเขานั่งรอ ที่เอาไปทำบุญหน่อย นี่คือหลวงพ่อ ทันใจ ส่วนนั่นคือ หลวงพ่อแย้มนะคะหลวงพ่อแย้มขี่หลังเสือเดี๋ยวย่าจะขยายให้ดูนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อแย้ม
ช่อดอกไม้เนี่ยกำธูปสามดอกนะครับมีธูปด้วยนะครับ
ขี่หลังเสือนะคะ
เสร็จแล้วขึ้นกระไดมาเลยครับ เดินขึ้นกระไดมานำธูปจุดที่ตะเกียง
นี่คือหน้าบริเวณโบสถ์ส่วนใต้โบสถ์ก็จะมีลอดใต้ท้องโบสถ์เพื่อสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ ด้านล่าง อยู่วัดพระเป็นเสือเนี่ยค่ะ ที่ตรงนี้เขาก็มีประวัตินะคะว่าตะเคียนนี่มีประวัติ ยาวมาก เดี๋ยวย่าขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะก่อนจบคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ